สวัสดีค่ะ Android Auto Thailand ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวจอแรมสี่ รอมหกสิบสี่นะคะ กับรถกับรถ Chr สองพันสิบแปด นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่หน้าแอปค่ะ ไปที่เอ่อ เอ วี เอ็ม นะคะ อันนี้จะเป็นการดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามารถกดดูได้ซ้ายขวาหน้าหลังค่ะ เดี๋ยวจะดูแบบ ทรี ดี ค่ะ สามารถดูได้แบบรอบคันเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่ทางร้านลงให้ ก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็จะมีเป็น วี ที วี ค่ะ Spotify ตัว Netflix ค่ะ แล้วก็ เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะคะ มี เอ เอส Play ค่ะ แอป Viu ค่ะ แล้วก็ iQIYI นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละแอปกัน วี ที วี ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถดูซีรีส์จีนเกาหลีละครไทยภาพยนตร์วาไรตี้ต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เอ่อ เอฟ ดับเบิลยู ที วี นะคะ อันนี้จะเป็นการดูทีวีออนไลน์ สามห้าเจ็ดเก้า แบบ เอช ดี นะคะ กดอนุญาตค่ะ ลูกค้าก็สามารถกดเข้าไปดูตรงทดลองฟรีได้เลยนะคะ ค่ะ เลือกช่องที่เราต้องการดูได้เลย ช่องวัน ค่ะ อันนี้เป็นปุ่ม control พวงมาลัยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติ
สแกน คิว อาร์ code หน้าจอก็ได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วย ใช่ นะคะรีบๆสั่งกันเลยนะ โปรนี้คุ้มมากๆนะคะ พวกเราที่นั่งอยู่เนี้ยใช้ทุกเลยใช่
อันนี้ก็สามารถเลือกช่องได้นะคะ
ดีแล้วย้ำโปรอีกสักทีได้ไหมคะ
ที่ด้านข้างตรง list off
ได้ค่ะ โปรโมชั่นวันนี้นะคะ ยินดี Cleansing Mousse นะคะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ Spotify นะคะ อันนี้จะเป็นแอปฟังเพลงนะคะ ลูกค้าก็ล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะ YouTube ค่ะ ตัวนี้จะเป็น YouTube Van นะคะ เป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณาค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปสมัครพรีเมียมก็สามารถใช้งานได้แบบไม่ต้องเอ่อกดข้ามโฆษณาอะไรเลยนะคะ สามารถใช้งานแบบพักหน้าจอได้
Aldo Zarza, desde Córdoba.
ความคมชัดต่างๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของลูกค้าด้วยนะคะ
Yo no sé de poesía ni de filosofía, solo sé Que tu vida, yo la quiero en la mía.
นี่นะคะ อันนี้สามารถพักหน้าจอได้
Yo no sé cómo hacer para no tenerte.
ต่อไป Netflix ค่ะ
Las ganas que yo tengo,
ลูกค้าที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ
cómo hacer para no quererte.
โอเค ค่ะ แอปนำทางนะคะ เราจะมีเป็นตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เป็นแอปเอ่อไซจิกนะคะ อันนี้จะเป็นแอปนำทางแบบออฟไลน์นะคะ ไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้งานได้นะคะ นี่ค่ะ ซอยงามวงวาน สี่สิบเจ็ด นะคะ อันนี้ตรงนะคะ โอเค แล้วก็แอปนำทางค่ะ Google Map เข้ามาตรงนำทางได้เลยค่ะ กล้องถอยเอ่อ กล้องถอยนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตามเบอร์โทรแล้วก็เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ที่เราจะขึ้นไว้ให้ทางด้านล่างนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ